หวัดดีเจ้าแพนด้า มาเจอกันหลายหลายวันอยู่เหมือนกันนะ เป็นไงสบายดีไหม ไม่พูดอะไรด้วยหน่อยเหรอ ฮะ พูดกับเราหน่อยดิ โอ้ยแพนด้าไม่พูดด้วย แล้วเราจะไปทางไหนดีล่ะวันนี้ วันนี้มาฉายเดี่ยวเลยนะเนี่ย เราต้องหาที่แปลกๆก่อนนะ ดูก่อนดีกว่าว่าเราขาดตัวไหนที่น่าสนใจ นี่เราได้ทั้งแพนด้าเนซึโกะไปแล้วนะ แล้วก็เคยเจอกับแพนด้านารูโตะด้วย แต่ว่าไม่มีปัญญาเก็บนะ แพนด้านารูโตะเก็บยากมากเลย ไว้เดี๋ยวจะไปแอบเก็บตอนหลังแล้วกันเนาะ นี่เลื่อนมาอยากได้ระดับบนๆหน่อย โอ้มีหลายแพนด้าเลยนะที่เรายังไม่ได้เก็บ โอ้ยดูเหมือนว่าจะมีเพื่อนๆมาด้วยนะเนี่ย โอ้โห ดูนายพกอะไรมาด้วยอ่ะทำไมจานบนหัวมีของกินเยอะแยะไปหมดเลย FT เหรอ อ๋อ ขอบใจขอบใจขอบใจ ฉันว่าจะไปทางนี้แหละ โอ้ เฮ้ย เราอยู่ๆเราก็เก็บเจ้านี่ได้ นี่เรายังไม่ได้เก็บเจ้านี่ไปเหรอเนี่ย โอ้ย เจ้าเบคอน เฮ้ย เพื่อนเขากำลังกระโดดทำอะไรกันอยู่เนี่ย ตรงนี้เหรอ เทน โอ้ นินจาเหรอ ตรงนี้เราเคยเก็บไปหรือยังเนี่ย เคยหรือยังอะลืม กระโดดยังไงอะ เราต้องใช้ทักษะแบบ ระดับสุดยอด โอ๊ย ไม่ถึง โอ๊ย โอ้ย เก็บบ่ได้สักที เป็นเซงเด้อ เฮ้ย เพื่อนเขาไปไหนอะ เฮ้ย นายไปไหนอะ ไปด้วยดิ เพื่อน เห็นเพื่อนเขากระโดดขึ้นมาตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอนาย โอ๊ย อ่าฮะ โอ้ เราเข้ามาในรังผึ้ง เฮ้ย นี่เหรอ โอ้ย บีแพนด้า สรุปเป็นแพนด้าหรือเป็นผึ้งอะ ฮะ ตามมาครับ นายจะพาเราไปหาอะไรเหรอ ได้เลย เอาละ สุดท้ายก็ให้เพื่อนช่วยอยู่ดี โถ เรา <laughs> ช่วยหน่อยนะ วิ่งมาตรงภูเขาแล้ว ยังไงต่อดี ภูเขาลูกไหนอะจำได้หรือเปล่าเนี่ย ถูกอันป่ะเนี่ย เอาหน้าไถ ยังไงอะ นี่นายกำลังเต้นแจ็คไมเคิลแจ็คสันให้เราดูหรืออยู่หรือเปล่าฮะ <laughs> แต่แทมๆเลยนะเมื่อกี้ เพลงขึ้นเลยอะ ชนไปเรื่อยๆมันชนไปเรื่อยๆหรอมันอยู่ตรงไหนล่ะนาย วันนี้จะเจอไหมอ่ะเพื่อนเราต้องเอาหน้าถ่ายกำแพงแบบนี้ไปเรื่อยๆหรอ โอ้เอาที่นี่เราเคยเข้ามาแล้ว เฮ้ยเพื่อนเพื่อนหล่นลงไป ข้างใต้ต้นไม้นี่ เอาเขาลงกันได้ทำไมเราลงไม่ได้นี่โอ้ทางนี้เหรอหุย อะไรอ่ะนี่มัน อุ้ยพ่อมดแพนด้าโอ้โหอยู่ฮอกวอตส์หรือเปล่าเนี่ย ดูดิ มองไม่เห็นหน้าเลยอ่ะ ดูโอ้โหสุดยอด ชานชาลาที่อะไรนะ9 เศษ 3 ส่วน 4หรือ4 เศษ 3 ส่วน 9นะ <laughs> เราจะไปเป็นนักเรียนฮอกวอตส์กันหรือเปล่าเนี่ยดู เฮอร์ไมโอนี่อยู่ไหนอะ <laughs> อ้าวเพื่อนนายไปไงต่อล่ะ อ๋อปีนขึ้นไปได้โอ้ เจ๋งเจ๋งเจ๋งนะเจ๋ง ไปไหนอะ เฮ้ยตรงนี้ด้วยเหรอ เฮ้ยตรงนี้ก็ลงได้เหรอเนี่ยโอ้ยตัวจุ่มหิมะเอ้ยเพื่อนหล่นลงไปแล้วเพื่อน เฮ้ยโอ้โหหล่นลงมา เจอกับ snowman แพนด้าอุ้ยน่ารักจังเลย น่ารักมากเลยอ่ะดูดิ โอเคมาได้เวลาขึ้นแล้วแหละ ปั๊บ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  โอ้ยอยู่ตรงนี้อ่ะอยู่ตรงใกล้ๆกับ snowman อุ้ย เฮ้ยแพนด้าล่องหนหรือเปล่านั่นน่ะอยากได้จังทำไงอ่ะ อยากได้ตัวนั้นน่ะเพื่อนอ้าวเพื่อนไม่รอเลยเพื่อนหนีเพื่อนหายไปแล้ว อ๋อมาทางนี้เหรอ ว้าว ต้อง shift lock หรือเปล่าเนี่ยจังหวะนี้ ต่อแถวแล้วค่ะต่อแถวแล้วค่ะเรียงหนึ่งใช่ไหม ยากมาก <laughs> เพื่อนบอกยากมากโอ้โอเค พี่ฟ้าน่าจะไม่รอดใช่ไหม แล้วไปไหนดีอ่ะอุ้ย อุ้ยเพื่อนหล่นเพื่อนหายไปแล้วเฮ้ยเพื่อนเอาไงดีอ่ะ ว้า นี่นะคะตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ทะเลทราย อยู่ที่ ทะเลทรายแห่งหนึ่งนะคะที่เรากระโดดไม่ผ่านสักทีนี่ไง รอบนี้เราจะต้องผ่านให้ได้นะ จ๊ะ ท่านผู้ชม บอกเลยว่าถ้าผ่านก็คือแบบ ฉลองจุดพลุ ปิดถนนเลี้ยง <laughs> ฮึบนี่โอ้โหเพื่อนเขานำทางเราไปแล้วเดี๋ยวก่อนนะ รอฉันก่อนเพื่อนๆ ว้า หล่นอีกแล้ว เฮ้ยเพื่อนอย่าชนโอ้โหตกใจเลยนะ อ่ะฮะแล้วยังไงต่อตรงนี้จะไปยังไงดีอะ โอ้ต้องหันข้างเหรอโอ้โห หันไงอะทีนี้ โอ้โห โอ้โหถอยหลังก่อนนะถอยหลังก่อนโอ้ยไม่กล้าขยับตัวเลย <laughs> เพื่อนน่าจะลุ้นมากเลยนะทางนั้นวิ่งโอ้วิ่งเหรอต้องกดวิ่งด้วยโอเคกดวิ่ง ว้าว้าว้า เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนกำลังไต่อากาศอยู่ ตายแล้วตายแล้ว เพื่อนรอก่อนนะฮึบว้าว เพื่อนเมื่อกี้เพื่อนมายืนกินเฮ้ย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 โอ้โหอย่าดิอย่าดินายเราเกือบตกเลยเนี่ยเห็นไหมอ้าวตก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  ว้า ว่าพี่ฟ้าควรเปลี่ยนเป้าหมายชีวิตแล้วแหละนะ <laughs> อ่ะ พี่ฟ้ารู้สึกว่าตรงนั้นไม่น่ารอดสักทีเหนื่อยกระโดดจนเหนื่อยอ่ะเพื่อนแบบ รอจนเหนื่อยโอ้นี่เราขึ้นเรือมานะจากใกล้ๆเมื่อกี้ โหที่นี่คือที่ไหนละเนี่ย นะนั่งได้ปะนั่งได้ด้วย <laughs> นายที่นี่มีอะไรหรือเปล่าอ่ะนายพอจะรู้ไหมนะท่านผู้เชี่ยวชาญ อะไรหอย โหนี่นะ มีเมืองใต้น้ำด้วยดูสิแล้ว เราวิ่งได้ยังไงใต้น้ำเราว่ายน้ำไม่ได้เหรอโอ๊ย โหหุย โอ้โหนี่มันแพนด้าตกใจปะเนี่ยฮะ แพนด้าตกใจดูดิดูหน้าน้องโอ้โหตกใจอะไรขนาดนั้นนะฮึม ทางไหนหรอนาย นี่หรอ อุ้ย อุ้ยงง แล้วมันต้องเหยียบยังไงอ่ะมันไม่เห็นได้อะไรเลย โอ้เขาบอกว่าให้โดด เหยียบไฟเหรอแล้วมันก็จะผ่านอะไรสักอย่างหนึ่งเหรอ งงอ่ะ แล้วนายทำอะไรเนี่ย นายไม่ได้กำลังเต้นอยู่ใช่ไหมงงมากเลยฉันงงมากทำอะไรอ่ะ เพื่อนกระโดดจนไม่รู้จะกระโดดไงแล้วเนี่ย อะไรเหรอเพื่อนในนี้มีอะไรเหรอ ฮะ โอ้ เฮ้ยพอเราเอานิ้วจิ้มที่ปะการังแล้วเราก็เข้ามาในนี้ได้ ปานิโมนี่นะ เดี๋ยว นายจะเป็นปานิโมหรือนายจะเป็นแพนด้าล่ะเนี่ยงง โอเคเราเก็บได้อีกหนึ่งเราออกมา แล้วยังไงต่อดี เฮ้ยตรงนั้น มีแมงกะพรุนอยู่อ่ะเราจะขึ้นไปยังไงอ่ะ แมงกะพรุน แมงกะพรุนแพนด้าหรือแพนด้าแมงกะพรุน งง เฮ้ย ตรงนี้เราเจอ อะไรสักอย่าง หลุมอะไรสักอย่างเข้ามาแล้วเป็นไงอะเฮ้ย อยู่บนนั้น ทำไงอะขึ้นไปแบบนี้หรอ ปีนปลาเหรอ มันจะไปยังไงอะ เฮ้ย ขึ้นไปตรงนั้นได้ยังไง อุ๊ย พี่ฟ้าว่ามันกระโดดถึงนะเนี่ย ฮึบ อุ๊ย ถึงจริงด้วย ฮึบ อู้จะได้แล้ว จะได้แล้ว จะถึงแล้ว ฮึบ เฮ้ย อ้า ตก ยี ฮึบ ต่อไปก็ทางนั้น หูจะถึงแล้วนี่ไง ตรงนั้นมันเป็นร่องให้เดินปะ ฮึบ ลองไปดู อุ๊ย จริงด้วย นี่ไง เรียบร้อย เย้ Baby Shark Panda ว้าสุดยอด สุดยอด สุดยอด โอเค ในเมื่อเราเก็บ Baby Shark ได้เรียบร้อยแล้ว เราก็ออกไปจากตรงนี้กันเถอะ ตรงนี้มันจะมีอะไรให้เก็บไหมเนี่ย อุ้ยนั่นไง เราเห็นแล้ว โอ้โห นี่มันมีอะไรจางๆให้เราเหยียบด้วยแหละ ฮึบ เฮ้ย ขึ้นไปถึงได้ยังไงก่อน โอ้โห มองไม่เห็นเลยอะอันต่อไป สูงมาก ฮึบ โอเค เรียบร้อย เซิร์ฟแพนด้า โอ้โห มาเล่นเซิร์ฟ มาเล่นเซิร์ฟ ต้องทำท่าเล่นเซิร์ฟอะทำท่าเล่นเซิร์ฟ นี่ <laughs> ท่าเล่นเซิร์ฟ เกาะแน่นๆนะน้อง เยียบย้อย สำเร็จไปอีกหนึ่ง นี่เราก็ลงมาในน้ำอีกแล้วนะ อุ้ย ข้างบนนั้นน่ะ เฮ้ย ข้างบนหลังคา เอาแล้ว เอาแล้วค่ะ อันนี้มันกระโดดเกาะได้ไหมอะ เฮ้ย นี่ไง ได้จริงด้วย ฮึบ เอาโอ้ย กระโดดยากนะเนี่ย เอ้ย เกือบได้แล้วเชียว นี่ไง <laughs> เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่ไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือเปล่าเนี่ย ฮึบ เฮ้ย ยังได้อยู่ ฮึบ ว้า โอ้ไม่ไหวกระโดดจนกล้ามขึ้นแล้วยอมแพ้ยอมแพ้ตรงนี้ก็งงมากเลยนะเนี่ยสงสัยจะต้องไป ไขความลับก่อนแล้วแหละก่อนที่เราจะมาเอา เฮ้ยนั่นน่ะแล้วแมงกะพรุนตรงนั้นทำไงอ่ะ ถึงจะไม่รู้เขาเก็บยังไงแต่ก็ลองกระโดดขึ้นไปบนเสาหินอันที่สูงที่สุดก่อนนะอ่ะค่ะ กระโดดไม่ถึงสักทีว่ะอ่ะถึงแล้วฮึบหุยถึงด้วยนี่ไงเก็บได้แล้วว้าว jellyfish เย้ ทีนี้เราก็ ไว้จะมาไขปริศนา สิ่งที่เรียกว่า ไฟแท่งไฟอะไรก็ไม่รู้ที่พื้นอันนั้นเดี๋ยวค่อยมาไขปริศนาทีหลัง แล้วก็มีอันที่ยังกระโดดไม่ผ่านสักทีดิ ตรงนั้นด้วยจะไปเก็บอะไรก็ไม่รู้ที่อยู่บนหลังคาอะไรมันคืออะไร ใครเก็บได้บ้างแล้วเนี่ยฮะ ไหนดูดินักประดาน้ำหรือเปล่าเห็นมีแว่นว่ายน้ำด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้เราต้องแบบว่า ไปแล้วแหละต้องแบบว่าขึ้นจากน้ำไปแล้วตัวเปื่อยแย่แล้วเนี่ยกลับบ้านกันดีกว่าเย้